จบไปแล้วนะครับกับ Thai Drama Festival in Japan นะครับผมขอบคุณแฟนๆ ทุกๆ คนมากนะฮะที่มาร่วมงานร่วมดูไลฟ์มาร่วมให้กำลังใจพวกเรานะครับผมก็หวังว่างานนี้จะเป็นอีกหนึ่งงานที่เป็นความทรงจำดีๆ ของทุกคนนะฮะแล้วก็เจอกันใหม่โอกาสหน้าขอให้ทุกๆ คนรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผมยังไงก็ขอบคุณจริงๆ แล้วมีโอกาสเราพบกันใหม่นะครับありがとうございましたขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยนะครับ ที่คอยติดตามทั้งตัวผมแล้วก็เพื่อนๆนักแสดงนาดาวอยู่ทั้ง 4 คนนะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับสำหรับโชว์ที่พวกเราตั้งใจจะเตรียมไว้ให้นะครับผมก็ถึงปีนี้เนี่ยเราจะไม่ได้เจอกันตัวเป็นๆนะครับ แต่ก็ หวังว่าเร็วๆนี้นะครับ เราจะได้เจอกันแบบใกล้ชิดนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามผลงานทั้งตัวผม แล้วก็เพื่อนๆนาดาวทั้ง 4 คนด้วยนะครับโดโมอาริกาโตโกไซ
ครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับงาน Thai Drama Festival นะครับผมขอบคุณทุกคนมาก ๆ นะครับที่มาร่วมสนุกกันนะครับ หวังว่าครั้งหน้าเนี่ยถ้าเรามีโอกาสก็จะได้เจอกันตัวเป็นๆนะครับผมเนี่ยก็รักษาสุขภาพด้วยครับ แล้วไว้เจอกันนะครับมาตาโอไอชิมาโช
日本の皆さん、Sky です。こんにちは。本日ライブをご覧になってくれたありがとうございました。
ครับผมก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับผมที่มาร่วมงาน Thai Drama Festival นะครับผมก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะชอบโชว์พิเศษที่พวกเราทำให้ทุกๆคนนะครับผมแล้วก็สำหรับช่วงนี้เนี่ยถ้าเกิดใครจะไปไหนก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วย แล้วก็เว้นระยะห่างกันด้วยนะครับมาตะโอไอชิมาโช